สวัสดีครับ พบกับรายการสมบัติที่เก็บได้ระหว่างการเติบโตทางช่อง Overlap Story กันอีกครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันต่อยอดจากepisode ที่ 44 นะครับ เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดในตัวเรา แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเล่าในมุมมองของ Overlap Story กันดูบ้าง
ค่ะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเรื่องความเชื่อเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆ เราคงจะไม่ไปตัดสินว่าของใครถูกใครผิด เพราะแต่ละคนก็มีศรัทธาที่ต่างกันไปเนาะ
ใช่เลยครับ แต่ก็น่าคิดนะครับว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบทรงพลังที่สุดจริง ๆ เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลย แต่อยู่ในตัวเราเองนี่แหละ
อืก็น่าสนใจค่ะ
วันนี้เราลองมาสำรวจแนวคิดนี้กันดูครับ ว่าเป็นไปได้แค่ไหน คือปกติเวลาเราพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดเนี่ยครับ คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงอะไรกัน
ก็คงเป็นพวกเทพเจ้า หรือไม่ก็พลังธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ หรือบางทีก็เป็นบรรพบุรุษอย่างนั้นมั้งคะ
ครับ ซึ่งทุกความเชื่อก็มีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้ว
แน่นอนค่ะ แต่ในมุมของ Overlap Story ที่เราจะคุยกันวันนี้ เราอาจจะมองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดที่ทรงพลังที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นความคิดแล้วก็ความเชื่อของเราเองเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ ความคิดกับความเชื่อของเราเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วอย่างเวลาที่เราไปไหว้พระขอพรตามที่ต่างๆล่ะครับ เคยสงสัยไหมว่าจริง ๆ แล้วเรากำลังทำอะไรอยู่
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ ถ้ามองในเชิงจิตวิทยาหรือปรัชญานิดๆนะคะ การขอพรเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราไปตอกย้ำหรือว่าโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราเอง ให้มันมุ่งไปที่สิ่งที่เราต้องการมากๆนะคะ
เหมือนเป็นการเห็นภาพความสำเร็จซ้ำๆเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ การเห็นภาพนั้นซ้ำๆมันทำให้ความเชื่อที่ว่ามันเป็นไปได้เนี่ยมันแข็งแกร่งขึ้น
แล้วพวกบรรยากาศในวัดศาลเจ้า พิธีกรรมต่างๆล่ะครับ มีผลไหม
มีผลมากเลยค่ะ พวกบรรยากาศสถานที่หรือพิธีกรรมเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญเลยนะ ที่ช่วยเสริมพลังความเชื่อที่อยู่ข้างในใจเราให้มันเข้มข้นขึ้น ไม่ใช่แค่การไปร้องขอจากอะไรข้างนอกอย่างเดียว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันเหมือนการสร้างสภาวะให้ใจเราเชื่อมั่นมากขึ้น
ใช่ค่ะ เป็นการจูนคลื่นความคิด จูนความเชื่อของเราเอง
ถ้ามองในมุมพุทธศาสนาล่ะครับ ก็มีพูดถึงเรื่องนี้นะ อย่างเรื่องศรัทธาที่ต้องมาพร้อมกับปัญญาไม่งมงาย
ใช่ใช่ค่ะ หลักกาลามสูตรเลย ที่สอนว่าอย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่าย ๆ ต้องพิจารณาด้วยตัวเอง
ครับ แล้วก็มีเรื่องกรรมด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ หลักกรรมในพุทธศาสนานี่ชัดเจนเลยว่า ชีวิตเราเป็นผลจากการกระทำความคิดคำพูด สิ่งที่เราทำในวันนี้ล่ะค่ะ ที่จะกำหนดอนาคต
แปลว่าถึงจะไปขอพรมีความเชื่อ แต่ถ้าไม่ลงมือทำก็อาจจะไม่สำเร็จ
ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะ พรจะสำเร็จได้จริง ๆ ก็ต้องอาศัยความเพียรพยายามของเราด้วย เหมือนที่เขาเปรียบเทียบว่า ความเชื่อเป็นเมล็ดพันธุ์ แต่การลงมือทำของเราเนี่ยคือน้ำที่รดลงไปให้มันโต
โอ้โห ชัดเจนเลยครับ แสดงว่าพลังของความคิดนี่สำคัญมากจริง ๆ มันสร้างสรรค์ก็ได้ หรือจะทำลายก็ได้เลยนะ ถ้าเราเชื่อว่าทำได้ พลังมันก็มา
จริงค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าทำไม่ได้หรอกพลังใจมันก็หดหายไปเหมือนกัน
สรุปแล้ว ในมุมมองของ Overlap Story ก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดจริง ๆ แล้ว ก็คือพลังความคิดความเชื่อที่อยู่ในตัวเรานี่เอง
ใช่ค่ะ การที่เราเชื่อว่ามันเป็นไปได้เนี่ย คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลย ส่วนการไปขอพรตามที่ต่างๆ ก็อาจจะมองเป็นเหมือนกุศโลบายอย่างหนึ่ง ที่ช่วยให้เราได้กลับมาทบทวนเป้าหมาย แล้วก็เติมพลังความเชื่อมั่นให้ตัวเองอีกที
ครับผม ก็น่าสนใจมาก ๆ ครับวันนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านเคารพในทุก ๆ ความเชื่อนะครับ แต่ก็อย่าลืมมองกลับมาที่พลังที่อาจจะซ่อนอยู่ในความคิดความเชื่อของเราเองด้วย
ค่ะสำรวจตัวเองดูนะคะ
แล้วก็มีคำถามทิ้งท้ายจากบทความที่เราคุยกัน ให้ท่านผู้ฟังลองไปกบคิดกันต่อดูนะครับว่า แล้วสำหรับท่านผู้ฟังแต่ละท่านล่ะครับ คิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดในชีวิตคืออะไร
อืม น่าคิดค่ะ
สำหรับวันนี้ใครที่อยากติดตามเนื้อหาดีๆ แบบนี้อีก ก็ฝากติดตามรายการสมบัติที่เก็บได้ระหว่างการเติบโต ได้ทางช่อง YouTube Overlap Story นะครับ
ฝากด้วยนะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ฟังมาก ๆ นะครับสำหรับการติดตาม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ